หน่วยแมลงน่ารู้ สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูบิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆรอรับชมได้เลยค่ะ แมลงชนิดแรกที่เราจะมารู้จักกันนั้นก็คือ แมลงปอนั่นเองค่ะ
ลักษณะของแมลงปอนะคะ
เด็กๆ แมลงปอก็จะมีปีกใสๆ และก็มีลำตัวยาวเป็นปล้องนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอาหารของแมลงปอนะคะ แมลงปอตอนที่ยังเป็นตัวอ่อนก็จะกินลูกกบและลูกน้ำเป็นอาหาร เมื่อโตเต็มวัยก็จะกินแมลงตัวอื่นเป็นอาหารเช่นแมลงวัน หรือยุงนั่นเองค่ะ ที่อยู่อาศัยของแมลงปอ แมลงปอนะคะก็จะอาศัยอยู่บนพื้นดินใกล้ๆแหล่งน้ำค่ะ แมลงตัวต่อมานะคะที่เราจะมาทำความรู้จักกันนั่นก็คือมดนั่นเองค่ะ รูปร่างลักษณะของมด มีลำตัว มีขาทั้งหมดหกขา แล้วก็มีหนวดสองข้างค่ะ และมดก็ยังมีสีสันที่หลากหลายนะคะเด็กๆ มีทั้งสีดำและก็สีแดงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยของมด มดก็จะอยู่อาศัยอยู่ในโพรงใต้ดินนะคะ โดยมดเขาก็จะขุดหลุมเป็นโพรงนะคะ แล้วก็อาศัยทำรังอยู่ที่ใต้ดินนั่นเองค่ะ แล้วก็มีมดบางชนิดนะคะเด็กๆ อาศัยอยู่บนต้นไม้โดยใช้ใบไม้นะคะนำมาทำเป็นรังเพื่อที่จะอยู่อาศัยค่ะ อาหารของมด มดก็จะชอบกินน้ำตาล กินขนมต่างๆ หรือแม้แต่เศษอาหารนะคะ เด็กๆ สัตว์ตัวต่อมาที่เราจะมาทำความรู้จักกันนั้นก็คือ ตั๊กแตนนั่นเองค่ะ ลักษณะของตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนก็จะมีหนวดสองข้าง มีปีก แล้วก็มีขาทั้งหมดหกขานั่นเองค่ะ อาหารของตั๊กแตน ตั๊กแตนก็จะกินต้นข้าวเป็นอาหารค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยของตั๊กแตน ตั๊กแตนก็จะอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นไม้ค่ะ สัตว์ตัวต่อมานะคะก็คือผีเสื้อนั่นเองค่ะ ผีเสื้อก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือผีเสื้อกลางวันและผีเสื้อกลางคืน ลักษณะของผีเสื้อก็จะมีขา มีหนวด มีปีก แล้วก็มีลำตัวค่ะ อาหารของผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อก็จะชอบดูดน้ำหวานจากดอกไม้ เพื่อมากินเป็นอาหารค่ะ ต่อมาก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะเด็กๆ ผีเสื้อก็จะชอบอยู่อาศัย ชอบเกาะนอนใต้ใบไม้ บนกิ่งไม้ หรือลำต้น หรือตามที่ร่มครึ้มๆใกล้ๆกับต้นพืชที่กำลังออกดอกนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมของคุณครูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ
บ๊ายบาย